สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูต้นมะละกอนะครับสำหรับคอนเทนต์ในต้นมะละกอต้นนี้นะครับ ดกขนาดนี้ทำไมถึงต้องตัดนะครับสำหรับ ดกขนาดนี้ทำไมถึงต้องตัด มันมีอยู่สองกรณีครับกรณีแรกก็คือ เพื่อนๆไม่หวังที่จะเอาต้นไว้ ถ้าเพื่อนๆหวังที่จะเอาต้นไว้นะครับก็คือว่าต้องตัดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหวังที่จะไม่เอาต้นไว้ก็คือเป็นการกินผลนะครับกินผลออกให้หมดแล้วก็ ค่อยตัดทีหลังแต่ต้นนี้นะครับผมก็ คิดว่าผมอยากเอาต้นไว้เลี้ยงให้มันเป็นพวกบอนไซนะครับ ผมจึงต้องตัดนะครับเนื่องจากผมมีการรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำตามกระบวนการหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็เสริมธาตุหลักธาตุรองอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสังกะสีแมงกานีสอะไร ต่างๆที่เป็นสูตรของพวก การทำเกษตรนะครับแต่ว่านะครับลำต้นของเขาเราสามารถที่จะพิจารณาหรือดูได้เลยนะครับ ลำต้นค่อนข้างที่จะมีความโทรมนะครับนี่คือความโทรมของลำต้นนะครับ จากที่เราดูแล้วต้นค่อนข้างที่จะมีความโทรม ผมจึงต้องตัดนะครับการตัดนะครับจะไม่ใช่การตัดทิ้งนะครับ จะเป็นการตัดเพื่อแต่งสาวนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการตัดเพื่อแต่งสาวนะครับเขาจะไม่ตาย เนื่องจากเขาเราจะรดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลรักษานะครับเขาจะไม่ตายแต่ต้นเขาจะไม่ ไม่โทรมนะครับหลังจากที่เราตัดแล้วก็คือ หลักง่ายๆของการทำเกษตรก็คือ เป็นภาระของต้นเกินนะครับ พื้นฐานเลยก็คือว่า เราปลูกพืชเกือบทุกชนิดเลยนะครับนอกจากพืชที่มันเป็นตระกูลพวก อย่างพวกผักหวานพวกอะไรก็จะเป็นผักหวานผักหวานหรือว่า เกี่ยวกับพวกที่มันเป็น ทุเรียนอย่างพวกเนี้ยมันก็จะเป็นตระกูลพวกรากตะขาบมันก็จะเป็น อีก อีกแบบหนึ่งในการดูแลรักษาส่วนมะละกอนะครับก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งในการดูแลรักษานะครับ แต่ว่าพื้นฐานของการทำเกษตรทั่วไปเลยเทคนิคก็คือว่าเราปรุงดินให้ดีเสร็จปุ๊บพอรากดีเดินดีดินไม่อับ อากาศเข้าถึงรากได้น้ำปุ๋ยถึงเสร็จปุ๊บก็รากก็จะส่งมาหาลำต้น ลำแกนกลางของลำต้นมันก็จะมีทั้งเปลือกนอกแล้วก็ แกนในแกนในที่เป็นกลวงๆที่เป็นข้อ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 ในในส่วนต่างๆก็เขาก็จะศัพท์วิชาการเขาก็จะจะเรียกว่าพวกท่อฟิลเตอร์ มันจะเรียงเป็นโมเลกุลขึ้นมาอย่างเช่นพวกเราใส่พวก ก้างปูกระดองปูอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นพวก ดูดซึมขึ้นมาเป็นแร่ธาตุ ส่งมาเพราะว่าในตัวฟิลเตอร์เนี่ยจะไม่รวมกับแก่นนะครับเขาเรียกเป็นตัวฟิลเตอร์ก็คือว่าเป็นตัวดูดซึมของ ของไม่ใช่เปลือกขึ้นมาเป็นตัวแกนขึ้นมา มันจะส่งผ่านทางรากรากที่เขาเรียกว่ารากแก้ว รากแก้วรากฝอยแต่ว่าในตัวฟิลเตอร์มันก็จะส่งผ่านทาง รากแก้วขึ้นมารากแก้วรากรากหลักแล้วก็รากยึดขึ้นมา ส่งหาพวกใบ ใบก็จะเป็นตัวสังเคราะห์แสงใบจะสังเคราะห์แสงได้ก็ต่อเมื่อมีแดดมีน้ำมีปุ๋ยมีอากาศ ในตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน แล้วหลังจากสังเคราะห์แสงเสร็จปุ๊บ ใบก็จะส่งมาหาเลี้ยงหาลูก สร้างการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กผสมเกสรอะไรพวกนี้อย่างอย่างที่มันมีมดมีแมลงมีอะไรมาผสมเกสรให้เราพอลูกติดเสร็จปุ๊บก็ มีการเลี้ยงมีการเลี้ยงก็จะธาตุหลักก็จะพวกไนโตรเจนเลี้ยงต้นฟอสฟอรัสเลี้ยงรากแล้วก็ โพแทสเซียมก็คือเลี้ยงผลเลี้ยงความหวานในตัวนี้นะครับหลักๆแต่ว่าผมลองหมดทุกอย่างละ ก็คือ เราผมทำเพื่อทำคลิปนะครับทำให้ดกเกินพอทำให้ดกเกินเสร็จปุ๊บเป็นภาระของต้น พอเริ่มเป็นภาระของต้นเสร็จเนี่ยก็ เริ่มที่จะ ลำต้นก็จะไม่สวยละหากินยากละ ก็จะต้องเลือกเอาสองอย่าง ระหว่างที่เราจะ เอาลูกไว้ไหมถ้าปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้ก็คือว่าปล่อยถ้าจะปล่อยไว้กินในกรณีที่จะปล่อยไว้กินพวกเนี้ยลูกพวกเนี้ยเด็ดออกเลย เนี่ยอย่างลูกพวกเนี้ยในกรณีถ้าเพื่อนๆจะปล่อยไว้นะครับ ลูกพวกเนี้ยเด็ดเลย ให้รากของเขาเลี้ยง เลี้ยงเฉพาะ เลี้ยงเฉพาะส่วนที่เหลือเนี่ยเด็ดออกแล้วเพื่อนๆก็แต่งเลยนะครับแต่งเลย แต่งไว้ไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่างอันตัวไหนที่มันไม่สวยนะเพื่อนๆเอาออกเลยแล้วก็ เหลือที่เป็นขนาด ขนาดของผลไว้สักลำต้นขนาดนี้นะครับลำต้นขนาดนี้เพื่อนๆเก็บไว้สักสิบลูกพอ เพื่อนๆก็จะได้รับประทาน แต่เนื่องจากผู้ที่ว่าผม จะปลูกเพื่อโชว์แล้วก็ทำคอนเทนต์แล้วก็เป็นการศึกษานะครับในส่วนนี้ ผมก็จะ ใช้วิธีการตัดออก ตัดออกเลยแล้วก็ปล่อยให้แตกขึ้นมาใหม่ สำหรับการแตกขึ้นมาใหม่มันก็เป็นเฉพาะสายพันธุ์นะครับอย่างถ้าเป็นสายพันธุ์ ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี่จะเป็นสายพันธุ์กลางดง กลางดงนะครับเขาจะแตกออกมา แตกออกมาตามข้อตามกิ่งหลังจากเราตัด แต่ในการตัดทุกครั้งนะครับเพื่อนๆต้องอัดน้ำไม่ถึง ถ้าอัดน้ำไม่ถึงจะมีปัญหาแล้วบางคนจะใช้พวกปูนแดงเป็นตัวป้าย หรือถ้าเป็นฤดูกาลที่เป็นฤดูกาลหน้าฝนให้ใช้หาถุงหาอะไรมาเป็นตัวครอบนะครับจะดีมาก ในการตัดต้นมะละกอเกือบทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตาม เท่าที่ผมลองตัดดูนะครับ มันจะอยู่ประมาณคืบมือเราเนี่ยแหละสมมุติว่า เพื่อนๆตัดอยู่ใต้นี้ใต้นี้ใช่ไหมครับใต้เนี่ย อ้าวเพื่อนๆวัดมาเลยก็ได้หลังจากที่ วัดมาจากดินนะครับหนึ่งคืบ สองคืบ สองคืบ ครึ่งอ่าตัวนี้สองคืบครึ่งถ้าผมตัดในในกรณีตรงนี้นะครับ เขาจะแตกมาอยู่ประมาณหนึ่งคืบก็คือคืบแรกในช่วงล่าง ข้างบนที่เราตัดไว้ข้างบนเนี่ยอยู่ประมาณระยะช่วงเนี้ย จะเหี่ยวเน่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ตายนะครับถ้าเป็นสายพันธุ์นี้นะครับไม่ตาย แต่เพื่อนไม่ต้องไปกลัวนะครับ ก็คือว่าเราตัดสูงไว้ก่อนแล้วเขาจะแตกทรงล่าง เป็นการแต่งสาวเอาขึ้นมาใหม่ มันจะแตกขึ้นมาอยู่ประมาณสักสามกิ่ง สามกิ่งเพื่อนๆก็เอาเก็บไว้เลย สักกิ่งเดียวก็พอสวยๆ ในตัวนี้ ตัวนี้เป็นมะละกอที่ผมแต่งกิ่งนะครับ เป็นมะละกอตอสองที่ผมแต่งกิ่ง ก็ หลังจากที่เราตัดตัดอะไรพวกเนี้ย ในตัวนี้ได้แล้ว ที่เราตัดนะครับ เราสามารถที่จะเอาสับเนี่ย สับเป็นโคนเป็นปุ๋ยเขาได้ แต่ถ้าว่า แก่หน่อยหรือสุกเลยเนี่ยก็จะดีนะครับ ในการตัดก็สามารถที่จะตัดออกได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ หามุมหาอะไรดีๆ ถ้ามันเป็นที่ค้อยเอียงเราก็ไอ้นั่น เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เอาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นตัวเนี้ยที่ตัดออก อ่า ขึ้นมาโดยประมาณนี้นะครับ จากคลิปเดิมที่บอกนะครับ ก็คือว่าอยู่ประมาณสอง เนี่ยที่ผมวัดอยู่ประมาณเนี้ย แล้วเขาจะแตกในช่วงล่างขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็นมะละกอตอสองนะครับ ตอสอง ตอแรกที่ผมตัดไปแล้ว ครั้งหนึ่งไปดูในคลิปได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมะละกอตอสอง ทีนี้ การตัดผมจะตัดเพื่อทำดูศึกษาดูว่า ถ้าเป็นมะละกอตอสามแล้วเราตัดเรื่อยๆล่ะ จะอยู่ได้ประมาณกี่ปีของสายพันธุ์นี้ ถ้าเป็นสายพันธุ์โบราณที่ เป็นมะละกอไทยของเรานะ มันอยู่ได้เกือบถึงยี่สิบปีเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็ลองดูก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไว้อย่างเงี้ย ก็คือลำต้นก็คือว่า หาอาหารมาแล้วก็เลี้ยงลูกหมด ลำต้นจะโทรมแล้วก็จะเกิดทำให้ตาย ข้างบนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทำตามสูตรนะครับ ใช้ปูนแดงหรือยาป้ายได้ แล้วก็หาถุงมาครอบ ไม่ให้น้ำเข้าไปในแกนเนี่ยครับ จะทำให้เน่ามาก ในตัวนี้อีกสูตรหนึ่ง แต่ว่าในในอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าจากที่ผมลองทำดูหลายๆคลิปหลายๆต้นนะครับ ก็คือประมาณสักคืบหนึ่งเนี่ย เขาจะแตกออกมาเนี่ย อยู่ประมาณ จากช่วงเนี้ยลงมาหาข้างล่างจะแตกมา จากข้างบน จนถึง ปลาย ยอดที่เราตัด ส่วนส่วนเนี้ยก็คือจะเน่าไม่ต้องไปกลัวนะครับ แต่ว่า ห้ามลืมใส่ปุ๋ยหรือรดน้ำเด็ดขาด ใส่ปุ๋ยนี่ก็ยังใส่สักอาทิตย์ละครั้งได้สักถ้าเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็สักประมาณสักหนึ่งกำมือ ใส่ทุกอาทิตย์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำนะครับ ควรลดอย่างต่ำๆก็คือห้าลิตร วันเว้นวันในช่วงระยะเวลาสิบห้าวันนะครับ ในช่วงนี้ให้ดินข้างล่างนี้แน่นเลย ส่วนไอ้ตัวที่เราตัดนี่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไป ทำกับข้าวได้ อย่างที่ลองทำดูก็เอาไปนึ่ง ยังอร่อยอยู่ เอาไปตำไม่อร่อย แล้วก็ที่เหลือก็มาสับสับสับโปะลงใต้โคนต้นนี้นะครับ เป็นปุ๋ย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าหลังจากที่เราตัดดูแลรักษาเนี่ย เขาจะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ของสายพันธุ์นี้นะครับ สำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ในคลิปนี้ในการแต่งมะละกอ แล้วก็ส่วนในมะละกอที่ผมปลูกอยู่นะครับ <coughs> ก็จะมีมะละกอ โซนข้างหน้านู้นอีกต้นหนึ่ง ที่คอแรกผมไม่ยอมปล่อยให้ออกเลยนะครับออกมาแล้วผม เอาออกเอาออกเลย แล้วก็ผ่านไประยะเวลาที่ผมดูลำต้นว่าลำต้นสวยแล้วจึงเก็บลูกไว้ในส่วนส่วนนั้นนะครับจะเป็นมะละกอที่ดกมากดกเหมือนกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูสำหรับวิธีการทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ส่วนมะละกอต้นนั้นนะครับเป็นต้นที่ผมไม่ได้ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรแบบ มากมายเลยแต่ว่าเป็นการทำแบบกึ่ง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 ของแนวเกษตรของญี่ปุ่นก็คือว่ามีการเอาหญ้าเอาอะไรมาปกแล้วก็มีการหมักดินในสูตรสูตรนั้นนะครับสูตรสูตรนั้นสามารถที่จะปลูกทุเรียนแล้วก็ได้แต่ว่าน้ำขาดไม่ได้ ในส่วนส่วนนี้ก็แต่ว่าเจริญเติบโตถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะครับ สำหรับผมไหว LAB 13นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนี้สำหรับคนที่ชอบทำงานเกษตรหรือมีหัวใจในการทำเกษตรเหมือนกันก็สามารถที่มาแชร์มาบอกมาปรึกษาได้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ